และจากการอัปเดตล่าสุดของเนื้อเรื่อง Amphoreus นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเล่นกันจบไปแล้ว แล้วก็น่าจะบ่อน้ำตาแตกกันไปค่อนข้างเยอะแล้วอยู่พอสมควร แม่งเอ้ย patch เดียวแม่งไปกี่ตัววะเนี่ย และคลิปนี้ครับไม่ใช่เล่าหลังเล่น หรือว่าความรู้สึกหลังเล่นแต่อย่างใด แต่คลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงการคาดเดาของผมเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง Amphoreus ในอนาคตนั่นเอง บอกไว้ก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ leak คือมันคือการมโนของกูล้วนๆเลยเว้ย เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยมันมีทั้งโอกาสที่จะเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูนะจ๊ะ โอเค มาเริ่มกันเลย คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ขอเท้าความกันเล็กน้อยครับ ในตอนนี้ฮะเราได้รวบรวมเชื้อไฟมาเนี่ยจนครบเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งการรวบรวมครั้งนี้ครับมันแลกมาด้วยกับเหล่าวีรชนทั้งหมดของดาวดวงนี้แม่งเหลือแต่ phinon และอันนี้ครับดูได้ไม่ยากเลยว่าเนื้อเรื่องใน patch หน้าต้องเป็นเนื้อเรื่องของ phinon แน่นอน คือมันไม่มีตัวดำเนินเนื้อเรื่องตัวอื่นแล้วไง มันก็มันเหลือแต่ phinon แล้วป่ะ แต่ว่าครับมันยังมีตัวละครตัวหนึ่งฮะที่หลายๆคนเนี่ยครับให้ความสนใจกันไปอย่างมาก นั่นคือนักล่าเชื้อไฟนั่นเอง ไอตัวเนี่ยฮะมันโผล่มาตั้งแต่ประมาณ 2.1 ของเกม Honkai Star Rail โดยบทบาทและเป้าหมายของมันครับมาเพื่อแย่งชิงเชื้อไฟของมัน อันนี้จากเท่าที่เรารู้นะส่วนสาเหตุที่ว่ามันจะขโมยเชื้อไฟไปทำบ้าอะไรเนี่ย เอาตามตรงคือก็ยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนกัน แต่หลายๆคนใน community ครับให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่านักล่าเชื้อไฟนี้คือ phinon จากอนาคตนั่นเอง <laughs> น่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าสมมุติว่า phinon เนี่ยเป็นนักล่าเชื้อไฟที่มาจากอนาคตจริงๆเนี่ย นั่นหมายความว่าในอนาคตครับ Amphoreus อาจจะผ่านพ้นในจุดๆนั้นไปแล้ว แต่ว่าวัฏจักรของการรวบรวมเชื้อไฟเนี่ยก็ยังวนอยู่ เพื่อใครข้ามเนื้อเรื่องครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยก็แล้วกัน ใน patch ที่แล้วครับอนักซาได้ตั้งสมมติฐานไว้ว่าการรวบรวมเชื้อไฟนี้ครับมันเป็นเหมือนวัฏจักรที่วนเวียนมาตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่แม่งต้องมีแบบผู้สืบเชื้อสายโลหิตสีทอง ขึ้นมารับเชื้อไฟของไททันแต่พอกลายเป็นไททันแล้วก็ถูกความมืดกัดกร่อนจนกลายเป็นบอสให้เราไปตบกันนั่นเอง และสิ่งตรงนี้ครับอาจจะทำให้ phinon ในอนาคตมองว่าหากเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง การวนลูปอันนี้ก็จะไม่มีวันสิ้นสุด เขาจึงเดินทางมาจากอนาคตเพื่อมาหยุดยั้งเหตุการณ์นี้ แต่คุณรู้ไหมครับ ในตอนที่ผมกำลังนั่งนึกเนื้อหาของคลิปนี้อยู่เนี่ย ผมก็มานั่งนึกได้ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่า จริงๆแล้วนักล่าเชื้อไฟครับอาจจะไม่ใช่ phinon จากอนาคต แต่คือผู้กอบกู้เหมือนกับ phinon ในอดีต ที่ตัวของเขาครับรับรู้ว่าในอนาคตลูปนี้จะต้องวนกลับมาอีกอย่างแน่นอน เพื่อที่จะหยุดยั้งเหตุการณ์นี้เขาจึงต้องตามล่าเชื้อไฟ และจากที่ผมคิดอย่างนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะมันก็น่าจะเป็น phinon หรือเปล่าไม่เป็นตัวอื่นไปได้ยังไงสำหรับเนื้อเรื่องใน patch หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ตัวละครดำเนินเรื่องเนี่ยคงจะเป็น phinon เป็นหลักๆเลยนะครับซึ่งถ้าใช่ผมเดานะ ผมมองว่ามันคงจะเป็นการจะทำให้เรื่องราวของ Amphoreus อาจจะไม่เป็นไปตาม phinon ที่กลับมาเป็นนักล่าเปลวไฟก็ได้ซึ่งในส่วนนี้ครับผมมองว่าอาจจะมีความเป็นไปได้อยู่ระดับหนึ่งเนื่องด้วยจากว่าในตอนนี้ครับสถานการณ์ใน Amphoreus เนี่ยมันไม่มีวีรชนคนไหนเหลืออยู่แล้วเว้ยอย่างน้องข้าวเงี้ยก็ไปทำหน้าที่ในฐานะไททันไฮยาซีนก็เหมือนกันส่วนคนที่เหลือครับมันไม่เหลือแล้วอ่ะไปกันหมดแล้ว เพราะแบบนี้ครับทำให้ผมเลยคิดว่าในเรื่องใน patch หน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นมุมมองของ phinon ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าสิ่งที่ phinon กำลังจะเลือกทำต่อไปในอนาคตนั่นเองมาอีกที่ประเด็นหนึ่งเลยก็คือหากอ้างอิงจากสิ่งที่อนักซาได้สันนิษฐานไว้ครับวงจรของดาวเอ็มพรีอัสเปรียบเสมือนวัฏจักรอย่างหนึ่งที่แม่งมีผู้สืบสายโลหิตสีทองไล่ล่าเปลวไฟเสร็จปุ๊บแม่งก็กลายเป็นไททันพอกลายเป็นไททันเสร็จก็ถูกความมืดกลืนกลินก็กลืนกลินซะด้วยหากเป็นอย่างนั้นนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเราอาจจะได้สู้กับ castorice รวมไปถึงไฮยาซีนด้วยและไม่แน่ครับพี่ mydie ของเราเนี่ยอาจจะกลับมาในสภาพที่ถูกกัดกร่อนจนกลายเป็นไททันและคลั่งแล้วก็ได้พอมองโดยรวมแบบนี้แล้วแหมอนาคตของ Amphoreus ดูจะไม่สดใสสักเท่าไหร่ดูจะมืดมนซะเหลือเกินและอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมคิดได้เลยก็คือหรือจริงๆแล้วครับ Last Boss ในดาว Amphoreus ไม่ใช่ทั้งนักล่าเปลวไฟไม่ใช่ทั้งไททัน แต่เป็นไอหุ่นกระป๋องลีกุสตัวนี้ผมบอกเลยครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ sussy ที่สุดแล้วตัวละครที่ไม่น่าไว้ใจในสถานการณ์แบบนี้มากที่สุดเนี่ยมันคือตัวละครที่ไม่ยอมบอกว่าตัวเองอยู่ฝั่งไหนและคำพูดของพี่แกครับคือแม่งน่าสงสัยมากเลยอย่างเช่นครับคำพูดนี้ที่พูดกับ phinon มหากาพย์ที่วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบไม่จบสิ้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ย้ำเตือนว่าสิ่งที่อนักซาได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือจะเป็นบทพูดนี้ครับที่จะกลายเป็นนักอ่านผู้ภักดีที่สุดในมหากาพย์และเป็นผู้ชมที่ได้เห็นวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเหล่าวีรชนด้วยตาของตัวเองไหนตามึงวะตั้งแต่พี่แกปรากฏตัวใน patch ที่แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกสงสัยมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือในดาวดวงนี้เนี่ยมันแทบไม่มีสิ่งไหนที่เป็นรูปแบบหุ่นยนต์มาก่อนเลยและที่น่าแปลกไปกว่านั้นครับลีกุสเป็นคนที่รับรู้ถึงตัวตนของเฮอร์ตาตอนที่เข้ามาถึงดาวเอ็มพรีอัสและไม่ใช่แค่นั้นนะมันยังรู้ด้วยว่าเฮอร์ตาคือ Emanator แห่งปัญญาทั้งที่ดาวเอ็มพรีอัสครับถูกตัดขาดจากดาวดวงอื่นมาเนี่ยนานหลายพันหลายหมื่นปีอยู่พอสมควรมีความเป็นไปได้ว่าลีกุสอาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ได้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับมันคือการคาดเดาเนื้อเรื่องที่จะเป็นต่อในอนาคตไม่ว่าจะเป็น patch หน้าหรือ patch ต่อๆไปแต่อันนี้ครับจะเป็นการมโนของกูแบบมัวๆแล้วกันเนาะตอนจบของเรื่องราวในดาวเอ็มพรีอัสอันนี้เนี่ยแหละก็บอกก่อนเลยว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของดาวเอ็มพรีอัสเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเศร้าอยู่พอสมควรเลยอย่างเช่นการจากไปของ aglea หรือการจากไปของ tribe ที่ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนการจากลากันกับน้องข้าวการจากลากันกับไฮยาจีนหรือการจากไปของแมวเป้าของเราเดี๋ยวนะเธอเพิ่งปรากฏตัวมาได้ patch ที่2เองไม่ใช่เหรอมึงไปแล้วเหรอมาไวไปไวแท้ว่ะเกี่ยวกับตอนจบของดาวดวงนี้เนี่ยผมได้สันนิษฐานไว้ดังนี้ครับตอนจบที่1เลยก็คือการทุกอย่างครับจบลงด้วยดีแต่ว่าเหล่าวีรชนที่เสียชีวิตไปจะไม่กลับคืนมาและเหลือเพียง phinon ที่จะต้องอยู่ดูแลดาวแห่งนี้ต่อไปตอนจบแบบที่2ก็คือเราครับย้อนเวลากลับไปแก้ไขสถานการณ์ตั้งแต่ในอดีตเพราะว่าจากบทพูดของเฮอร์ต้าหรือ Black Swan เนี่ยแหละกูจำไม่ได้แล้วกู cap ไม่ทันไงตอนนี้มีนาเนี่ยได้เข้ามาสู่ดาวเอ็มพรีอัสเรียบร้อยแล้วแต่ว่าครับตลอดการเดินทางของเราบนดาวดวงนี้เราแทบไม่เจอเบาะแส หรือว่าอะไรก็ตามที่ใกล้เคียงกับเบาะแสของมีนาเลยด้วยแต่ตอนนี้กูลืมไปแล้วว่ามีนากูกำลังจะกลายเป็นน้ำแข็งใสอะและการย้อนเวลาของเราครับได้ไปเจอกับมีนาได้แก้ไขสถานการณ์ต่างๆทำให้เหล่าวีรชนทั้งหมดในปัจจุบันเนี่ยครับกลับมามีชีวิตอีกครั้งเราอาจจะได้เจอกับวีรชนที่เรายังไม่ได้จดบันทึกในหนังสือของเมมเลยด้วยหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องจบเนี่ยมันจะมีสมุดบันทึกของเมมเนี่ยคอยบันทึกเรื่องราวต่างๆของตัวละครต่างๆบนดาวเอ็มพรีอัสซึ่งในลักษณะแบบนี้ครับบอกได้เลยว่ามันจะมีตัวละครอื่นที่ยังไม่โผล่มาให้เราได้เห็นอีกแต่จากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ครับคือเรารู้ได้แล้วว่าตอนนี้วีรชนทั้งหมดของเอ็มพรีอัสเหลือแค่ phinon แล้วนั่นหมายความว่าไม่แน่นะการย้อนอดีตอาจจะเป็นจริงก็ได้แต่บอกเลยว่าตอนจบนี้ครับเป็นตอนจบที่สวยหรูที่สุดซึ่งกูเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะเป็นจริงไหมอย่างที่คุณรู้ไงครับเกมนี้คือถ้ามันจะเอาใครตุยเนี่ยคือมันเอาจริงเว้ยอย่างแบบกาลาเกอร์เงี้ยมีชาอย่างเงี้ยมันเอาจริงเพราะฉะนั้นครับก็ได้แต่หวังว่าทุกคนจะกลับมาอีกครั้งละมั้งอย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะได้มีโอกาสได้เล่นทริบิออสก็ได้นะและตอนจบแบบสุดท้ายนะครับที่ผมมองว่าเป็นตอนจบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือทุกอย่างครับเป็นไปตามเดิมปกติเลยหลังจากที่เดินทางออกจากดาวเอ็มพรีอัสแล้ว phinon ก็ได้เลือกเส้นทางการเป็นนักล่าเปลวไฟและย้อนกลับไปในอดีตซึ่งอันนี้ไม่น่าใช่ตอนจบน่าจะเป็นตอนต่อไปมากกว่าและสาเหตุที่ตอนจบนี้ผมมองว่ามันไม่น่าใช่ตอนจบที่ควรจะเป็นของดาวเอ็มพรีอัสเนี่ยเนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับ Astral Express น้ำมันหมดฮะและการที่จะเติมน้ำมันได้เนี่ยคือมันต้องบุกเบิกดาวตรงนั้นให้สำเร็จมันคือสิ่งตัดสินเลยว่าถ้ามึงทำสำเร็จเนี่ยมึงได้ไปต่อแต่ถ้ามึงทำไม่สำเร็จนะมึงอยู่เนี่ยแหละก็เป็นว่านะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดากับเนื้อเรื่องและตอนจบของดาวเอมพริอัสเพียงเท่านั้นนะครับตอนนี้ครับเนื้อเรื่องมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและพลิกแพลงได้เสมอเพราะฉะนั้นครับฟังหูไว้หูจะดีกว่านะจ๊ะมันไม่มีอะไรมารับประกันว่าแบบสิ่งที่กูพูดมันจะเป็นจริงอ่ะเพราะฉะนั้นครับเราจะลุยไปด้วยกันน้ำตาแตกไปพร้อมๆกันตอนนี้ครับก็ต้องพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฮะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย จ้า